สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสุรินทร์ได้จัดโครงการค่ายแก้ไขผู้ถูกคุมความประพฤติขับรถขณะเมาสุราแบบเข้มข้น ฐานความผิดขับรถในขณะเมาสุรา ซึ่งกรมคุมประพฤติได้รับการสนับสนุนจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างจิตสำนึกในเรื่องความรับผิดชอบต่อผลกระทำของตนเอง บุคคลอื่น และสังคม เพื่อให้ผู้ถูกคุมความประพฤติลดละเลิกในการดื่มสุรา มีผู้เข้าร่วมการฝึกอบรม ในรูปแบบค่ายแก้ไขผู้ถูกคุมความประพฤติขับรถขณะเมาสุราแบบเข้มข้น ฐานความผิดขับรถในขณะเมาสุรา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน ยี่สิบ คน โดยกำหนดให้เข้ารับการฝึกอบรม ระหว่างวันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นระยะเวลา สาม วัน สอง คืน วิทยากรประจำหลักสูตรการอบรม ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสุรินทร์ โรงพยาบาลรัตนบุรี โรงพยาบาลสนม โรงพยาบาลสำโรงทาบ มูลนิธิเมาไม่ขับจังหวัดสุรินทร์ และอาสาสมัครคุมประพฤติอำเภอรัตนบุรี โดยมีการจัดกิจกรรมตามหลักสูตรดังนี้ กิจกรรมที่ หนึ่ง การแก้ไขฟื้นฟูผู้ถูกคุมความประพฤติขับรถขณะเมาสุราแบบเข้มข้น เพื่อสร้างความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับการแก้ไขฟื้นฟู ผู้ถูกคุมความประพฤติขับรถขณะเมาสุราแบบเข้มข้น และให้ผู้ถูกคุมความประพฤติเข้าใจบทบาท และหน้าที่ของตนเองระหว่างเข้าร่วมโครงการ กิจกรรมที่ สอง เสียงสะท้อนจากเหยื่อเมาแล้วขับ เพื่อให้ผู้ถูกคุมความประพฤติทราบถึงผลกระทบจากการขับรถขณะเมาสุรา และสร้างจิตสำนึกให้ผู้ถูกคุมความประพฤติตระหนักถึงการกระทำของตนเองที่ส่งผลต่อผู้อื่น และสังคม กิจกรรมที่ สาม อันตรายของสุรา เพื่อให้ผู้ถูกคุมความประพฤติได้รับความรู้เกี่ยวกับแอลกอฮอล์ และอันตรายจากการดื่มแอลกอฮอล์ ได้ความรู้เกี่ยวกับแอลกอฮอล์ว่าแอลกอฮอล์คืออะไร ร่างกายกำจัดแอลกอฮอล์ออกไปได้อย่างไร ความเข้มข้นของแอลกอฮอล์ในเลือด และอันตรายเมื่อผสมแอลกอฮอล์กับสารเสพติดอื่นๆ กิจกรรมที่ สี่ ผลกระทบของสุราที่มีต่อตับ เพื่อให้ผู้ถูกคุมความประพฤติได้รับความรู้เกี่ยวกับตับและเอนไซม์ตับ ซึ่งช่วยบ่งบอกถึงสุขภาพตับเนื่องจากตับมีหน้าที่ขับของเสียจากร่างกาย แอลกอฮอล์ส่งผลต่อการทำงานของตับ ทำให้เกิดโรคตับที่เกิดจากแอลกอฮอล์ ซึ่งเป็นหนึ่งในสิบของสาเหตุการตายที่สำคัญในประเทศที่พัฒนาแล้วหลายประเทศ กิจกรรมที่ ห้า กิจกรรมแบ่งกลุ่มแลกเปลี่ยนประสบการณ์ สอง ประเด็นคือ หนึ่ง รายละเอียดเหตุการณ์วันที่ถูกจับกุมดำเนินคดี สอง ความคิดเห็นและสิ่งที่ได้เรียนรู้จากการเข้าร่วมกิจกรรม โดยให้ผู้เข้าร่วมฝึกการอบรมได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์จากเหตุการณ์วันที่ถูกจับกุมดำเนินคดี เพื่อให้ผู้ถูกคุมความประพฤติได้ทบทวนเหตุการณ์ที่ทำให้ถูกจับกุมดำเนินคดี ตลอดจนความรู้สึกที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์นั้น และเพื่อให้ผู้ถูกคุมความประพฤติได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นและสิ่งที่ได้รับจากกิจกรรมกับผู้ถูกคุมความประพฤติรายอื่น กิจกรรมที่ หก กิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ เป็นกิจกรรมหนึ่งที่นำมาใช้ในการฝึกอบรมสัมมนา เพื่อเป็นการละลายพฤติกรรมของบุคคลในกลุ่มที่มีที่มาแตกต่างกัน ให้มีความสัมพันธ์ มีความเป็นมิตรที่ดีต่อกันในกลุ่ม เพื่อจะได้สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีความสุขและประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้ กิจกรรมที่ เจ็ด กิจกรรมออกกำลังกาย เป็นกิจกรรมหนึ่งที่นำมาใช้ในการฝึกอบรม เพื่อสุขภาพที่ดีแก่ผู้เข้าร่วมอบรม กิจกรรมที่ แปด การดูแลผู้พิการที่ได้รับผลกระทบจากผู้ขับรถขณะเมาสุรา โดยพาผู้เข้าร่วมฝึกการอบรมเดินทางไปถึงบ้านของผู้ที่ดูแลผู้พิการที่ได้รับผลกระทบจากผู้ขับรถขณะเมาสุรา ได้ศึกษาดูงานการดูแลผู้พิการที่ได้รับผลกระทบจากผู้ขับรถขณะเมาสุรา และฝึกปฏิบัติการดูแลผู้พิการที่ได้รับผลกระทบจากผู้ขับรถขณะเมาสุรา ได้มีการแบ่งกลุ่มแลกเปลี่ยนประสบการณ์ สอง ประเด็นคือ หนึ่ง ความรู้สึกจากการดูแลผู้ป่วยที่ได้รับผลกระทบจากผู้ขับรถขณะเมาสุราที่บ้าน สอง สิ่งที่ได้เรียนรู้จากการดูแลผู้ป่วยที่ได้รับผลกระทบจากผู้ขับรถขณะเมาสุราที่บ้าน เพื่อสร้างจิตสำนึกในเรื่องความรับผิดชอบต่อผลการกระทำของตนเอง และความรับผิดชอบที่มีต่อบุคคลอื่นและสังคม กิจกรรมที่ เก้า อุบัติเหตุจากผู้ขับรถขณะเมาสุรา ผู้เข้าร่วมฝึกการอบรมได้ฟังบรรยายจากผู้พิการที่ได้รับผลกระทบจากผู้ขับรถขณะเมาสุรา เพื่อให้เห็นถึงผลกระทบจากผู้ที่ขับรถขณะเมาสุรา เห็นความสูญเสียอีกมากมาย และได้แบ่งกลุ่มแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ผู้ถูกคุมความประพฤติได้รับการถ่ายทอดประสบการณ์โดยตรงจากผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการขับรถขณะเมาสุรา ทำให้ผู้ถูกคุมความประพฤติรับรู้ความยากลำบากในการดำเนินชีวิตประจำวันของเหยื่อ ซึ่งต้องใช้ทั้งพลังกายและพลังใจ เพื่อให้สามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปโดยไม่เป็นภาระของสังคม เพื่อให้ผู้ถูกคุมความประพฤติทราบถึงผลกระทบจากผู้ขับรถขณะเมาสุรา และสร้างจิตสำนึกให้ผู้ถูกคุมความประพฤติตระหนักถึงการกระทำของตนเองที่ส่งผลต่อผู้อื่นและสังคม กิจกรรมที่ สิบ ทางแห่งความสำเร็จ เพื่อให้ผู้ถูกคุมความประพฤติรู้จักธรรมะ ที่จะทำให้พบความสำเร็จ ในที่นี้ คือการลดหรือเลิกดื่มสุรา และให้ผู้ถูกคุมความประพฤติทราบว่า ยังมีคนคอยสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้เสมอ
ตั้งแต่เข้ารับการอบรม ตั้งแต่วันแรกเข้ารับการอบรมก็จะมีทั้งคุณหมอ ทั้งอสม ทั้งผู้ที่ถูกมีโดนโดนผลกระทบต่อผู้ที่ดื่มสุรา เข้ามาได้เป็นวิทยากรเข้ามาได้ให้ความรู้รวมทั้งพี่ๆของทาง กรมควบคุมการประพฤติเองก็จัดการจัดสรรให้พวกผมได้ไปเยี่ยมชม เยี่ยมชม ไม่เราจะได้ไม่ได้เรียกเยี่ยมชมสิครับต้องไปเรียกว่าต้อง ออกไปดู สาเหตุเหตุที่เกิดขึ้นมาแล้วอะไรบ้างที่สูญเสียจากเหตุผลของดื่มสุราแล้วขับ ขี่ยานพาหนะบนท้องถนน ซึ่งอย่าง เคสแรก ที่ทาง พี่ๆเจ้าหน้าที่ทุกท่าน ได้นำพวกผมออกไป ก็ไปเห็น แม่ซึ่งแก่ชรามากแล้วครับ แต่ต้องดูลูก ซึ่งเป็นผู้พิการติดเตียง โดยแม่แก่ชรามากแล้วซึ่งลูกคนนี้ของท่าน เเคยเป็นหัวหลัก ของครอบครัวเพื่อหาเงินมาจุนเจือครอบครัวแต่พอเกิดอุบัติเหตุ เกิดขึ้นมาตอนนี้ติดเตียงแม่ตัวผอมมากแต่ลูกก็ตัวใหญ่มาก แม่ต้องดูแลคอยพลิกเพราะว่ามีแผลกดทับเพราะว่าขาก็เดินไม่ได้ จนดูแล ดูแลจนนานมากจนจนจนถึงขั้นว่าพวกผมไปเห็น จึงได้ตระหนักถึง ใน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 กลุ่มสุ่มเสี่ยงแบบนี้ คือถ้าดื่มแต่เคสนี้เขาดื่มแล้วประสบอุบัติเหตุเองครับชนชนกับต้นไม้เอง นั่นก็คือมันก็มาจากเหตุของสุรา บท สรุปของผม ก็คือการดื่มสุรามันสร้างความเสียหายให้กับ บุคคลรอบข้าง ตามท้องถนนด้วย ถึงเราไม่ชนเขาเขาก็มาชนเรา ซึ่งมันมีหลายเคสบางเคสเขาขี่ของเขามาดีๆคนกินเหล้าก็มาชนเขา เขาเดินของเขาดีๆก็อย่างอย่างเคสเมื่อเคสเมื่อเช้าที่พี่วิทยากรที่ซึ่งมา ขาขาขาท่านใส่เหล็กทั้งสองข้าง ใส่เหล็กข้างข้างหนึ่งใส่เหล็กข้างหนึ่งใส่เป็นเป็นเป็นขาเทียมซึ่งก็เป็นเหมือนขาเทียมทั้งสองข้างเคสนั้นเคสนั้นคือผมผมมองว่า เอ่อผู้พี่ผู้หญิงคนนี้ เป็นผู้หญิงที่หัวใจแกร่งมาก ทั้งทั้งที่ขาขาดตั้งแต่ห้าขวบ ขาโดนรถทับขาตั้งแต่ห้าขวบ ซึ่งซึ่งแบบผมผมพวกผมยอมรับว่า พี่เป็นคนที่หัวใจแกร่งมากครับเพราะว่าขนาดขาพี่ขาตั้งแต่ห้าขวบ ยังไม่ค่อยรู้ภาษาเลยมากเลยแต่สู้ชีวิตมาจนบัดนี้และก็เดินมาเป็นวิทยากร บอกให้พวกผมได้รับรู้ถึงผลกระทบกับการที่ ดื่มเหล้าแล้วขับครับ ครับผมขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ ในวันนี้สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสุรินทร์ ได้นำสมาชิกคุมประพฤติในความดูแลนะครับมาจัดกิจกรรม โครงการค่ายแก้ไขฟื้นฟูผู้ถูกคุมความประพฤติในฐานความผิดขับรถในขณะเมาสุรา แบบเข้มข้นประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อย หกสิบห้า ครับซึ่งวันนี้ก็ได้รับความร่วมมือ จากหลายภาคส่วนนะครับ ได้รับงบประมาณจากกองทุนส่งเสริมความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน ได้รับความร่วมมือจากสำนักงานขนส่ง จังหวัดสุรินทร์สาขารัตนบุรี นะครับได้รับความร่วมมือจาก ชมรม เมาไม่ขับจังหวัดสุรินทร์นะครับที่จะมาร่วมเป็นวิทยากรแล้วก็ทางแพทย์พยาบาล นะครับของโรงพยาบาลรัตนบุรีโรงพยาบาลสนม แล้วก็โรงพยาบาลสำโรงทาบนะครับที่มา ร่วมกันดำเนินการให้ความรู้ แล้วก็ร่วมเป็นวิทยากรกับสมาชิกคุมประพฤติของเราทุกท่านครับ ก็ในการดำเนินการ สมาชิกทุกท่านมีความ ต้องตั้งใจนะครับที่จะร่วมกิจกรรมแล้วก็ ปรับปรุงแก้ไขพฤติกรรมในการกระทำความผิดของตนเองครับขอบคุณครับ